เผากระดาษเงินกระดาษทอง หรือสิ่งของที่ต้องการเผาส่งไปให้บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนะครับได้สามารถนำไปใช้อีกด้วย ซึ่งตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาเป็นไปอย่างคึกคักทีเดียวเนี่ยนะครับพระอาจารย์เทศกาลตรุษจีนก็ถือว่าประเทศจีนนะครับพระอาจารย์ผมว่าน่าจะเป็นประเทศหนึ่งที่ว่ามีอิทธิพลเพราะว่าประชากรแล้วก็มีเหล่านักปราชญ์เยอะใช่ไหมครับพระอาจารย์
เจริญพร ใช่เจริญพร
ครับ
พูดถึงงานตรุษจีนทุกๆปีเนี่ยเราถ้ากรุงเทพเราก็ต้องนึกถึงเยาวราช
ครับ ครับ
เป็น ถนนสายทองคำ
หรือเรียกว่าอะไรไชน่าทาวน์
อ่า ใช่นะทาว
<laughs> แต่ละประเทศเขาจะมี
ใช่แล้วก็ถนนในแถวนั้นร้านทองก็เยอะนะ
นะครับ ครับ
แล้วก็เป็นประเพณีทุกๆปีที่ในช่วงนี้
ครับ
หลายคนที่ รับประทานพวกอาหารสัตว์
ครับ
ก็จะ แบ่งเวลาหรือว่าช่วงนี้แหละมาลองรับประทานอาหารที่มีแต่พืชพันธุ์ธัญญาหารบ้าง
เรียกว่าเป็นมังสวิรัติ
ก็ปราศจาก
งดเว้นจากการเรียกว่าจากการทำลายชีวิตสัตว์ชนิดอื่นๆครับ
อาหารสัตว์ ใช่ก็เป็นการละเว้น ซึ่ง บาปได้อย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าเรา
ครับ
ประพฤติปฏิบัติกันอย่างนี้ก็ถือว่า
ครับ
ส่วนหนึ่งร่างกายเราก็จะแข็งแรงนะสังเกตคนจีนเนี่ยอายุ70-80 เดินเหินนี่โอ้โหแข็งแรง
ครับ มีวิธีการดูแลสุขภาพดีนะครับเรียกว่า
ใช่ใช่
เหมือนกับที่เรารับประทาน เรียกว่าโต๊ะจีนใช่ไหมอาจารย์ <laughs> เห็นไหมนะครับก็บอกโอ้มีเป็นยาเยอะแยะไปหมด
โต๊ะจีน <laughs> นั่นแหละ
นะครับเรียกว่า ตรุษจีน เขาบางที่เนี่ยเขาก็ถือว่าอย่างเมื่อกี้เนี่ยเขาบอกมีซื้อลอตเตอรี่อะไรต่างๆนะครับอาจารย์
อ๋อก็ไปเสี่ยงโชคก็ว่ากันไปนะอันนั้นเรื่องของโชคลาภไม่เข้าใครออกใคร
ครับ ครับ
เออ
ก็ถือว่าถ้าเรามีคุณงามความดีอย่างเต็มที่ผลแห่งความดีนั้นก็จะตอบสนองเรียกว่าประเพณีบางอย่างนั้นเนี่ยทำไปแล้วเนี่ยทำให้จิตใจของคนนั้นอ่อนตัวลงก็คือมีความนุ่มนวลแล้วก็มีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับอาจารย์
อืม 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 ใช่ ถูกต้องใช่เช่นเดียวกัน
อันนี้ก็ถือว่า แล้วก็ประเพณี
อืม
อย่างประเพณีของเขาเนี่ยก็มีส้มมีเป็ด
เขาก็จะมีผลหมากรากไม้มา
ครับ
ถวาย มาเป็นเครื่องไหว้เครื่องเส้นใช่ไหมเป็นผลไม้มงคล
เรียกว่าเทพ ครับถือว่าเทพเจ้าอย่างของจีนเนี่ยเขาก็ถือว่าผ้าแดง
อืม เขาก็มีความเชื่อ
เป็นมงคลใช่
ของแต่ละคนแต่ละนั้นไป
ใช่แล้วก็ ในการเรียกว่าดูแลทรัพยากรหรือว่าเป็นต้นแบบเป็นต้นแบบอีกอย่างหนึ่งก็คือเรียกว่าถือว่าเป็นพิธีการ
อืม
ทำให้สิ่งต่างๆนั้นมันดูขลังดูมีความศักดิ์สิทธิ์
อืม
แล้วก็เป็นประโยชน์ส่วน คนไทยเรานั้นเนี่ยก็คือส่วนมากก็คือเราจะบูชานะครับความดีของท่านผู้รู้แล้วก็
อ่า อ่า
ถ้าพระบรมศาสดาพระอาจารย์ก็ด้วยการปฏิบัติ
เจริญพร ถูกต้องถูกต้อง
ถ้าเบสิกพื้นฐานก็คือ
อ่าฮะ
ศีลห้า
อืมให้ได้รักษาให้ได้
หรือ ว่า ครับหรือว่าหน้าที่ที่จำเป็น5ประการ
อือฮึ
ที่ว่าเป็นพื้นฐานนะครับอาจารย์
อืม
อันนี้ก็คือว่าเรียกว่า
ใช่ อืม
ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นมงคลไม่ว่าสถานที่ต่างๆหรือว่าวัดโดยทั่วไปก็จะมีการไม่ว่าจะเป็นทำบุญประจำปีปิดทองพระประจำวัด แล้วก็มีปิดทองฝังลูกนิมิตด้วยนะครับอาจารย์
เจริญพร
โอเคนะครับ อันนี้ก็คือประเด็นเรื่องการส่งเสริมในการประกอบคุณงามความดีแล้วก็การตัวอย่างของประเพณีการต่างๆที่จะพัฒนากระบวนการให้เรามีความคิดหรือว่าเป็นสิ่งที่สูงส่งสำหรับจิตใจ
ถูกต้อง
นะครับพระอาจารย์ครับประเด็นต่อไปเราได้ตั้งไว้กับท่านผู้ชมครับพระอาจารย์ก็คือเรื่อง
เจริญพร
การพัฒนามนุษย์เนี่ยนะครับถ้าพูดถึง
เจริญพร
การพัฒนามนุษย์หรือว่าทรัพยากรอะไรต่างๆเนี่ยนะครับอาจารย์พระอาจารย์คิดว่า
อืม
มันมีความสำคัญอย่างไรนะครับเกี่ยวกับเรื่องประเด็นในเรื่องนี้นะครับอาจารย์
เจริญพรแล้วก็ พูดถึงทรัพยากรที่มีความส่วนสำคัญ
ครับ ครับ
หลายคนอาจจะนึกถึง ต้นไม้
ครับ
นึกถึงน้ำ
อืม
นึกถึงอากาศหรือนึกถึง
ครับ
ปุ๋ยหรือดิน
ครับบางคนก็อาจป่าเขาลำเนาไพร
บอกเป็นทรัพยากรที่
ครับ
เราจะต้องช่วยกันรักษาเอาไว้ให้กับลูกให้กับหลานเรา
ครับ
แต่ทรัพยากรที่มีคุณค่าที่สุดก็คือทรัพยากรมนุษย์
ครับ
เป็นทรัพยากรคือคนเรานี่แหละจะว่าไปแล้วมนุษย์เรานี่แหละ
โอ้มนุษย์นะครับครับครับ
แล้วเราท่านๆเนี่ย
อืม
ถือว่าเป็นทรัพยากรที่ทรงคุณค่า
ครับ
และทรงราคาซึ่งประเมินไม่ได้
ครับ
ฉะนั้นหากถามว่าวันนี้ อากาศก็เป็นสิ่งที่จำเป็นถ้าเราขาดอากาศสัก5นาทีแล้วก็อาจจะต้องตายได้
ครับ ครับ
แต่สิ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ทรัพยากรมนุษย์นี่เป็นกลจักรสำคัญนะ
อืมครับอาจารย์
ในแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติฉบับที่ 10 ซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ปี
ว่ายังไงครับอาจารย์
50 ถึง 54 และปีนี้ก็เป็นปีสุดท้ายด้วย
โอ้ครับ
ก็พูดเอาไว้ชัดเจนว่าการขับเคลื่อน เศรษฐกิจการขับเคลื่อน
อืมครับ
สังคมเนี่ยต้องใช้คน
อืม
หรือมนุษย์เนี่ยเป็นกลจักรสำคัญในการขับเคลื่อนพัฒนาประเทศ
ครับ ครับ
นั้นทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรเราสามารถสร้างและทดแทน โดยเฉพาะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราก็เคย
อืม
ตรัสหลายครั้งว่าให้เราช่วยกันปลูกป่า
ครับ ครับ
ปลูกป่าช่วยกันกั้นฝายน้ำลำธารเพื่อจะได้มีไว้ให้ลูกให้หลานเรา
อืม ครับ
อันนั้นก็คือล้วนแล้วแต่เป็นฝีมือของมนุษย์นะ
ครับ
ไม่ว่าจะสร้างหรือทำลายก็
อืม
ฝีมือของมนุษย์เราเนี่ยแหละ
ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นถนนหนทางอะไรต่างๆอืม
ใช่ถูกต้องก็ฝีมือของมนุษย์เราเกิดขึ้นสร้างขึ้นอะไรขึ้นทั้งหมดทั้งมวล
ใช่ความมหัศจรรย์ของมนุษย์
ใช่ใช่แม้กระทั่ง เจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกไม่ว่าจะเป็น พีระมิดที่มีปัญหากันอยู่ประเทศอียิปต์ตอนนี้นะ
ครับ
ที่มีปัญหากันเรื่อง การบ้านการเมืองเขาอยู่ก็
อืม
เป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกก็เป็นฝีมือของมนุษย์สร้างขึ้น
ครับ
ก็แสดงว่ามนุษย์นี่แหละเป็นกลจักรสำคัญในการพัฒนาหลายสิ่งหลายอย่าง
อืม โอ้แล้วมันในเมื่อสำคัญที่สุดแล้วสำคัญอย่างไรบ้างครับอาจารย์
สำคัญ พูดถึงเรื่องความสำคัญเนี่ยก็ช่วงเย็นๆนี้ท่านผู้ชมประมาณสัก
ครับ
17 นาฬิกาที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ก็ท่านเลขานุการของท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลศิริราช
อ๋อครับ
ก็ได้มีโอกาสเข้ามาพบปะพระอาจารย์พระมหาธนเดช
ครับ
ธรรมปัญโยซึ่งเป็นหัวหน้าของเราเนี่ยนะ
อืมครับ
มาพูดถึงเรื่องการ วางแผนการพัฒนาบุคลากรในโรงพยาบาลศิริราช
ครับ
เขาพูดถึงการวางแผนของโรงพยาบาลศิริราชนี่ท่านผู้ชม
ครับ
ผู้อำนวยการกล่าวเล่นๆนะพูดกันเล่นๆว่า
ครับ
จะต้องทำไปเรื่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดลมหายใจ
ครับ
เพราะฉะนั้นทรัพยากรของโรงพยาบาลศิริราชนี่มีเป็นหมื่นชีวิตเลย
อืม
เพราะเราอยู่ด้วยกันเป็นป่าใหญ่ก็ต้องมีปัญหาอะไรกันบ้าง
ครับ
เพราะฉะนั้นการพัฒนาทรัพยากรใน บุคลากรของโรงพยาบาลศิริราชก็ต้องใช้พระ
ครับ
โดยเฉพาะนิมนต์ของ
ครับ
สำนักงานเรา
ครับ
ไปบรรยาย ในหัวข้อชีวิตเบิกบานการงานเป็นสุขบ้างในหัวข้อ
ครับ
สร้างสุขสนุกกับงานบ้าง
โอ้สร้างสุขสนุกกับงานในการที่จะมีความสำคัญบางทีอาจจะต้องมีอะไรที่เป็นโค้ดหรือว่าเป็นเข็มทิศอย่างเช่นสมมุติว่าถ้าเป็นหนังสือนะครับอาจารย์ผมเห็นอยู่สองเล่มมัน
หนังสือนี่ก็
อะไรครับอาจารย์
สำคัญก็คือหนังสือที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่นะเดี๋ยวจะว่าหนังสือมันมีความสำคัญยังไง
ครับ ครับ นิมนต์พระอาจารย์หน่อยหนึ่งครับครับ
เอาสักหน่อยหนึ่ง ก็คำถามมาเล่นนะว่าถ้าวันนี้ท่านผู้ชมที่ดูรายการธรรมะจากข่าวอยู่
ครับ ครับ
ถ้าท่าน ตอบคำถามของพระอาจารย์ได้ก็รับหนังสือเลยนะ
ครับ
ว่า ธรรมะข้อไหนที่ทำให้เราประสบความสำเร็จ
โอ้ครับ
ที่ทำให้เราไปสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จได้
ครับ
ก็ง่ายๆก็คือว่าโพสต์ข้อความหรือธรรมะข้อนั้นไปที่
ครับ
Facebook ของพระอาจารย์เองพระธรรมวิทธานาธรรมโม
ครับ
ได้ที่ Facebook แล้วก็ฝากชื่อ นามสกุลที่อยู่แล้วพระอาจารย์จะจัดให้ทีมงานจัดส่งไปให้ สำหรับคำถามก็คือว่าหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือเย็นหิมะในรอยธรรม เขียนโดยเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์
ครับ
ประธานคณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช
ครับ
ซึ่งเป็นองค์ประธานกิตติมศักดิ์ของสำนักงานของเรานี่แหละ
ครับพระอาจารย์
ชื่อหนังสือเย็นหิมะในรอยธรรม
โอ้เย็นหิมะในรอยธรรมครับ
ในรอยธรรมซึ่งในนี้จะหลักๆก็จะพูดถึงวิสัยทัศน์ของเจ้าประคุณท่านพูดถึงการพัฒนา
อ๋อ ที่เรียกว่าวิสัยทัศน์ทุกการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ด้วยครับ
ใช่ในนี้ก็จะมีเนื้อหาว่า ท่านเคย เสด็จไปประเทศนู้นประเทศนี้เนี่ย
ครับครับ
อย่างเช่นบางบทในหนังสือเล่มนี้จะบอกเอาไว้ว่า เวลาเราเดินทางไปจังหวัดต่างๆเวลาเรานั่งรถทัวร์รถบัสหรือนั่งรถส่วนตัวเนี่ย
ครับ อืม เนี่ยครับ
ท่านบอกเอาไว้ว่าให้เราอย่าอ่านหนังสือ
ใช่ใช่
ท่านบอกว่าอย่าอ่านหนังสือบนรถ
อืมครับครับ
ไม่ใช่จะทำให้ตาลายไม่ใช่นะ
ใช่ใช่
จงดูรอบข้าง ว่าข้างถนนข้างซ้ายข้างขวาเนี่ย
ครับ
บ้านเมืองเขา เจริญความมีความเจริญรุ่งเรืองไปถึงไหนแล้ว
อืมโอ้ใช่ใช่ครับอาจารย์ผมเห็นด้วย
ฉะนั้น วิสัยทัศน์ของท่านเนี่ยก็คือมันว่าให้พูดถึงเรื่องของแนวความคิดของเจ้าพระคุณสมเด็จท่าน
ครับ อืมครับเรียกว่าในการพัฒนากระบวนการตรงนี้ไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน
ใช่ ใช่คือการเรียนรู้เนี่ยก็สามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา
ครับ ครับโอ
ไม่จำเป็นว่าจะต้องในรั้วมหาวิทยาลัย
้ ครับ
นั่งอยู่บนรถเราก็สามารถรู้ได้
ครับเรียกว่าการศึกษาใช่อยู่แต่ในกรอบนะครับเพียงแต่
ใช่ถูกต้องถ้าท่านได้อ่านหนังสือเล่มนี้เย็นหิมะในรอยธรรมเนี่ย ถ้าท่านตอบนะว่าเอาคำถามอีกครั้งหนึ่งว่า
ครับ
ธรรมะข้อไหนที่ทำให้คนเราประสบความสำเร็จ
ครับเรียกว่าชี้ให้ชัดๆไปเลยครับอาจารย์
ชัดๆเลยที่ทำให้เรามีประสบความสำเร็จในชีวิตและมีความสุขด้วยเนี่ยนะ
ครับ ครับ
โพสต์เข้าไปใน Facebook พระธรรมวิทธานธรรมโมซึ่งจะมีขึ้นด้านล่างเนี่ย
อืม
ฝากชื่อแล้วก็ที่อยู่แล้วจะให้ทีมงานจัดส่งไปให้
เป็น ครับเรียกว่าเป็นตัววิ่งด้านล่างนี้
วิ่งตัวด้านล่างนี้
หรือว่าเรียกว่า ติชมเป็นอย่างไร
ได้ที่ Facebook ก็ได้เลย
ไม่มีปัญหาแต่ประการใดครับอาจารย์
เจริญพร
แล้วก็เรื่องหนังสือ นอกจากนี้เราเห็นพูดเมื่อสักครู่ก่อนหน้านี้รู้สึกหนังสือ
การหนังสืออีกเล่มหนึ่ง
ครับอาจารย์
นั่นเห็นไหมเกือบลืมไปเลย
ครับ
ส่วนหนังสืออีกเล่มหนึ่งก็คือหนังสือร้อยลักษณ์ร้อยปี
ครับ
สมเด็จพระปิยมหาราชซึ่งในนี้ก็จะต้องเจริญพรขอบคุณคุณสุภายาซึ่งเป็นบรรณาธิการแล้วก็
โอ้ครับ ครับ
บรรณาธิการแล้วก็เป็นโรงพิมพ์ด้วย
อืมครับ
ซึ่งเขาได้เอาหนังสือเล่มนี้ มาให้พระอาจารย์บอกว่าพระอาจารย์ธรรมวิทย์
อืม
ช่วยเอาหนังสือนี้ไปแจกให้กับญาติโยมหน่อย
ครับเรียกว่าสร้างอาวุธทางปัญญา
นั่นเอาง่ายๆคำถามหนังสือเล่มนี้100
นะครับ
ปี
ครับ
ร้อยลักษณ์สมเด็จพระปิยมหาราชคำถามง่ายๆท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชม สมเด็จพระปิยมหาราชทรงพระราชสมภพในวัน เดือนปีอะไร
ครับ
เช่นวันพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์อย่างนี้เป็นต้น
อืมครับ
เดือนอะไรและพศอะไร
ครับ
แล้วก็โพสต์เข้าไปใน Facebook ของอาจารย์ได้ก็
อืมครับ
จะส่งหนังสือร้อยลักษณ์ร้อยปีสมเด็จพระปิยมหาราชซึ่งในหนังสือนี้จะเป็นไดอารี่
อืม ครับ
ไม่ได้ระบุปี
ครับก็คือปีไหนก็เขียนได้หมด
เขียนได้หมดแล้วก็
ครับ
ในนี้ก็จะบ่งบอกประวัติโดยย่อๆของพระองค์ท่านรัชกาลที่
ครับ
5 มีประวัติว่าช่วงแต่ละเดือนพระองค์ท่านได้สร้างอะไร
ครับ
ทำอะไรอย่างไรเนี่ย
แล้ว
ก็จะมีประวัติซึ่งท่านผู้ชมก็สามารถเอาไปเขียนและบันทึกความดีของท่าน
ครับ อ๋อหมายถึงว่าท่านหนึ่งก็อาจจะสองเล่มหรือว่า ต้องเลือกเล่มใดเล่มหนึ่งหรือเปล่าครับอาจารย์
อ๋อ ถ้าตอบถูกทั้งสองก็จะส่งให้เลย
อืมแล้วกี่ท่านครับเนี่ย
<laughs> ก็จำนวนจำกัดนะท่านผู้ชม20 ท่านเท่านั้นเอง
<laughs> เออครับ
20 ท่านสำหรับหนังสือ2เล่มนี้
20ท่านผมจะรีบตอนนี้ก็ไม่ได้
อ๋อไม่ได้เพราะตอนนี้ต้องมีหน้าจอก่อนนะอย่าลืมโพสต์เข้าไปและติชมรายการเจริญพร
ครับ ครับ ครับเรียกว่า ก็คือว่าท่านผู้ชมก็ติดต่อไปได้เลยแล้วก็ เรียกว่ามีตัว Facebook ไหลขึ้นอยู่นะครับ
พูดถึงสมเด็จพระปิยะอีกสักนิดหนึ่ง
ครับครับ
เราพูดถึงพระองค์ท่านเนี่ยทรงเป็น
ครับ
พระมหากษัตริย์ที่ ทรงเลิกทาส
ครับ
นะแล้วก็ที่สำคัญพระองค์ทรงแนวคิดเรื่องการพัฒนาคนนะ
ครับครับ
เราจะย้อนไปเมื่อ100 กว่าปีเนี่ย
ครับก็ถือว่ายังอยู่ในประเด็นอยู่ครับพระอาจารย์ครับครับ
ประเด็นกระทร วงที่ตั้งขึ้นในสมัยนั้นก็คือกระทรวง11 12 กระทรวงก็คือตั้งขึ้นในสมัยพระองค์
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงมหาดไทยกระทรวงพาณิชย์กระทรวงอะไรต่างๆกระทรวงธรรมการปัจจุบันนี้ก็ใช้ว่ากระทรวงอะไรนะ
ครับ ครับ
ซึ่ง
กระทรวง
วัฒนธรรม
วัฒนธรรม
เพื่อจะเป็นการบริหารให้เจ้ากระทรวงในแต่ละกระทรวงบริหารในการดูแล พระสงฆ์นิกรของพระองค์ท่าน
ครับ ครับ
ถือว่าเป็นการพัฒนานะ
อืม
ถือว่าเป็นการวางรากฐานของการพัฒนาประเทศ
ครับ
ไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน
ครับ
ฉะนั้นแล้วคุณูปการของพระองค์ท่านก็ถือว่าเป็นคุณูปการที่หลายๆคนต้
ครับ
องรำลึกถึงอยู่ตลอดเวลา
ครับเรียกว่าคือว่าถือว่าเป็นต้นแบบแห่งพระบรมราชวงศ์จักรี
ถูกต้อง
นะครับที่ว่าไม่ว่าจะเป็นการเลิกทาสตางๆเนี่ยก็คือการเลิกทาสใช้ระยะเวลาถึง35ปี
อื่ม อืม โอ้โห
แล้วก็ให้คนไทยนั้นได้มีความรู้มากกว่าเดิม
ถือว่านานมาก ถูกต้อง
ก็อยู่ในกระบวนการของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์
ถูกต้อง
เพราะว่าตามที่เคยดูคร่าวๆพระอาจารย์เขามีบอกว่า
อืม
คือถ้าไม่มีการเลิกทาสไอ้คนที่เป็นทาสเนี่ยมันก็ไม่อยากทำงานให้เพราะอะไรเพราะว่า
อืม อืม
ทำไปเนี่ยมีแต่ข้างบนได้
อ่าฮะ
มันก็ไม่ได้อะไร
อย่างเช่นพระบรมศาสดาหรือพระพุทธเจ้าของเราที่เข้าใจง่ายๆคือท่านเคยทรงได้ตรัสเอาไว้ว่า
ครับ ครับ
ทันโตเสโถมนุษย์อะไรนะเสสุ
ทันโตเตโสมนุษย์เสสุ
เป็นมนุษย์ได้ประเสริฐได้เพราะการฝึก
ครับก็คือไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้หรือการฝึกฝน
ฉะนั้นเครื่องของการพัฒนาหรือถ้าแผนกบุคคลเขาภาษาอังกฤษเขาบอกว่าอะไรนะ
แม้ครับ อืม
มีตัวย่อว่า
อ่า
HR
HR
แปลว่า
อะไรครับ
Human Resource Development
Human
Human
Resource Development
Resource Development
อ๋อครับ
ท่องมาทั้งวันเพิ่งท่องในครั้งนี้
<laughs> ไม่เป็นไรเรา
นั้นเป็นการพัฒนาบุคลากรในองค์กร
ครับ ครับ